กิจกรรมความเพียนมหาจากกักรพรรดิครั้งที่24รหัสเคียน5381เ <c oughs> ทวตาอุโยชนะคาถา ภูคปตาจะมีทุกขาพยาปตาจะมีพยาโสกปาตาจะมีโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทว,วามุโนทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังพระทันตุสัทยาสีลังละคันตุตัพพทาภาว,วนาภิราตาโหตุคันชันตุเทวตาคตา สัพพะพุทธาพ,พ,พระปตตาปเจกานจจะยังพลังอรลหันตานจจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานจจะยังพลังอรลหันตานจจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตตาปเจกานจจะยังพลังอรลหันตานจจะเตเชนะระคังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกานจ่ายังพลังอรหันตานจเตเชนะรัคังพันธานิสัะพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานจ่ายังพลังอรหันตานจะเตชนะระครังพันธานิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกานจ่ะยังพลังอรหันตานจะเตชนะระคังพันธานิสัะพโส สัพเพพุธาภรปตาปเจกานจ่ายังพลังอรหันตานจจะเตชนะระคังพันธามิสปะโสสัพเพพุธาภรปตาปเจกานจ่ายังพลังอรหันตานจจะเตชนะระคังพันธามิสัพโสสัพเพพุธาภรปตาปเจกานจ่ายังพลังอรหันตานจจะเตชนะระคังพันธามิสัพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนสิสงแห่งการบูชาพารณาัยด้วยการสวสดบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวสดสัตย์ยี่ไมณ์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอํมเนว่อยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สมถึงสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจ,จงสำเร็จจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเธอ